เรามากลายเป็นฉลามกันเลยดีกว่า ผมแอบเล่นมาก่อนแล้ว มีตัวนี้ด้วย มา คือเรื่องของเรา Let's go ต้องโหลด รอก่อน รอโหลด เร็วๆ ก่อนที่เวลามันจะสายไปมากกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีก สอนเล่น รู้สึกว่าไอ้ฉลามตัวเนี้ยเนี่ย มันอึดมากเลย ระเบิดพวกเนี้ย โอ้โห ไม่สะกิดเลยนะ ดูดิ สเตมิน่าอย่างน้อย เนี่ย เอ้ย เมื่อกี้ทำไมผมตัวสีม่วง ปลาเป้า กินปลาเป็น กิน กิน กินปลา นี่ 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 พับ กิน นี่ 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 ได้รับพลังแล้วเนี่ย ระเบิดขาเลย โอ้ ทำไมสีมันแดง ทำไมน้ำมันแดงแจ๋อย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ย กินไม่ได้ ปลาได้ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม ติดเหลือง หนึ่ง สอง สาม กิน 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 ใครกล้า โอ้โห ฉลาม วิธีการกระโดดผู้เล่นก็ต้องดูสัตว์เป็นฉลาม ล่องไปในเอา แบบ โอ้ย เอ้ย เนี่ยอะไร เดี๋ยว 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 ขี้โกง ขี้โกงเกิน เดี๋ยว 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 มันทำเกิน เดี๋ยวกินปลาปักเป้าก่อน กินปลาอะไร กินปลาทูน่า ปลาแซลมอนงับ เมื่อกี้มันเกินไปเปล่า ผมเกลียดมากเลยอะ ไอ้มนุษย์ที่มันอยู่ในกรงอะ นั่นแหละ มันมีสามคนเลยนะเว้ย แต่ว่าที่ผมเจอเนี่ยมันมีแค่คนเดียว แต่เนี่ยมันมีสามคน ปลากระพง กินปลากระพง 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 ได้ อย่าเข้าใกล้มันนะ ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองยังแข็งแกร่งไม่พอ เกลียดแมวน้ำมาก มันเป็นแมวน้ำตัวอะไรสักอย่าง ทะเลนี่ก็อาหารเยอะจริงๆ เลย เรายังกินฉลามหัวค้อนไม่ได้ ครับ ผู้เล่น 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 ช้าง อร่อย เมื่อกี้ผู้เล่นมันฉลามสีม่วงอะ เมื่อกี้เต่าอะ เฮ้ย กินไอ้นี่ไม่ได้นะ แต่ว่า ไม่ได้ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ในโลกอันโหดร้ายนี้ ถึงแม้เราจะมีเหงือก เรามีเหงือกไว้ทำอะไร ซึ่งการที่ฉลามในเกมนี้อยู่บนบก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คนขี่ฉลาม ท้าทายไปแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อน ได้แล้ว ต้องช่วยการกัดมนุษย์ มันอยู่นี่ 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 ตาย กิโล ไม่มีเลย ไม่มีอะไร เพื่อน เดี๋ยวช่วยให้นะเพื่อน กิน กินมนุษย์ กินมนุษย์เลยนะ ได้อยู่ไหนวะ มันเป็นฉลาม เอ้ย ครับ กินอะไรไปวะ โอ้ เพื่อนช่วยลุงอ่ะ